แจ็คหม่าจากคนที่สมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครเอา สู่มหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในเอเชีย เรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงไปฟังกันครับ แจ็คหม่าเติบโตในครอบครัวที่ยากจนในประเทศจีน แถมการเรียนของเขาก็เข้าขั้นห่วยแตกเลยครับ โดยเขาต้องใช้เวลาถึง สาม ปี ถึงจะสามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ แถมจบมาก็ไม่มีใครรับเข้าทำงาน ไปสมัครงานที่ เค เอฟ ซี มีคนสมัคร ยี่สิบห้า คน เค เอฟ ซี นี่รับหมดเลยครับ ยกเว้นแจ็คหม่า ไปสมัครงานเป็นตำรวจจากผู้สมัคร ห้า คน ได้หมดเลยครับ ยกเว้นแจ็คหม่า เลยลองไปสมัครเป็นพนักงานในโรงแรม พร้อมกับลูกพี่ลูกน้องของเขาเอง เอาสิวะ มีกันแค่สองคน มันต้องได้แหละวะ ใช่ครับ รับหมดเลยครับ ยกเว้นแจ็คหม่าครับ แจ็คหม่าจึงบ่นว่า อีหยังวะ ทำไมมันไม่มีใครรับอัวเข้าทำงานเลย ไม่มีใครเห็นค่าในตัวอัวเลยฟะ อย่างไรก็ตามถึงแม้เขาจะไม่ได้เก่งอะไรเลยสักอย่าง แต่แจ็คหม่าเขามี skill หนึ่งที่แทบจะไม่มีใครในประเทศจีนมีเลยในสมัยนั้น ซึ่งนั่นก็คือแจ็คหม่าเขาพูดภาษาอังกฤษได้ครับ ต้องย้อนกลับไปตอนที่แจ็คหม่ายังเป็นเด็ก เขามักจะปั่นจักรยานเป็นระยะทางหลายสิบกิโลเมตรเข้าไปในตัวเมือง เพื่อไปดักรอชาวต่างชาติที่มาท่องเที่ยว พร้อมยื่นข้อเสนอว่าเขาจะขอเป็นไกด์พาชาวต่างชาติท่องเที่ยวให้แบบฟรีๆเลย แต่ขอแลกกับการที่ชาวต่างชาติช่วยสอนภาษาอังกฤษให้กับเขาหน่อยได้ไหม ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็โอเคครับ และเขาก็ทำแบบนี้อยู่เรื่อยๆ นานถึง เก้า ปีเลยนะครับ และนั่นทำให้เขาได้มีโอกาสไปทำอาชีพเป็นล่ามแปลภาษาในที่สุด ซึ่งอาชีพนี้แหละครับ คืออาชีพที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล เพราะมันทำให้เขาได้มีโอกาสเดินทางไปที่อเมริกา เพื่อช่วยลูกค้าในการเจรจาธุรกิจ ซึ่งเมื่อแจ็คหม่าไปถึงอเมริกา เขาก็ได้ไปเจอนวัตกรรมที่เรียกว่าอินเทอร์เน็ตเป็นครั้งแรก หลังจากนั้นเขาก็เลยท่องอินเทอร์เน็ตเนี่ยอย่างเมามันเลยครับ เพราะมันสามารถหาข้อมูลอะไรก็ได้บนโลกใบนี้ภายในไม่กี่นาที ซึ่งมันเป็นอะไรที่เปิดโลกให้กับแจ็คหม่าแบบสุดๆไปเลยครับ แต่ทว่าพอแจ็คหม่าได้ค้นหาข้อมูลที่เกี่ยวกับประเทศจีน มันกลับไม่มีข้อมูลเว็บไซต์ขึ้นมาเลยแม้แต่อันเดียว มันทำให้เขาเห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับว่าอินเทอร์เน็ตของคนทั่วโลกกับอินเทอร์เน็ตของจีนนั้นมันเหมือนอยู่โลกคนละใบกันเลยครับ มันตัดขาดกันอย่างสิ้นเชิง แต่อย่าลืมนะครับว่าคนภายนอกเนี่ยเขาก็มีเป็นพันๆล้านคน คนในจีนก็มีอีกพันล้านคนเช่นกัน ถ้ามันมีเว็บไซต์สักเว็บไซต์หนึ่งที่มีภาษาอังกฤษ เป็นสะพานเชื่อมให้สองโลกนี้มาเจอกันค้าขายกันได้ แล้วเขาได้เปอร์เซ็นต์จากมันล่ะ อะไรจะเกิดขึ้น เขารู้ทันทีว่าเขาได้พบโอกาสทางธุรกิจที่ยิ่งใหญ่มหาศาลเข้าให้แล้ว แต่ปัญหาก็คือว่าการจะสร้างเว็บไซต์ในสมัยนั้นมันไม่ได้ง่ายเหมือนสมัยนี้นะครับ มันต้องมีโปรแกรมเมอร์ มันต้องมีเซิร์ฟเวอร์เป็นของตัวเอง ซึ่งมันใช้ค่าใช้จ่ายมหาศาลเลยครับ ดังนั้นเขาจึงต้องไปหาเงินจากนักลงทุนเพื่อสร้างมันให้สำเร็จ แต่ประเด็นก็คือแจ็คหม่าเขาไม่ได้มีความรู้ด้านการเขียนโปรแกรมเลยสักนิดเดียว จะไปขอเงินนักลงทุนมาเปิดบริษัท ไอ ที ใครมันจะไปให้ ขนาดสมัครเป็นพนักงานทอดไก่ใน เค เอฟ ซี เขายังไม่รับเลย นับภาษาอะไรจะมาขอเงินทุนเป็น สิบ ล้านเพื่อไปเปิดบริษัท แต่แจ็คหม่าเขาก็ไม่ใช่คนที่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะครับ เขาก็บุกตะลุยเดินหน้าขอเงินนักลงทุนแบบสู้สุดชีวิตเลยครับ ซึ่งจริงๆมันก็ไม่น่าจะได้หรอกนะครับ แต่ว่าโชคดีครับที่เขาไปพบเทคนิคพิเศษ ซึ่งมันไม่น่าจะ work แต่มัน work ครับ ต้องเล่าย้อนไปนิดนึงนะครับ ตอนที่เขาทำอาชีพเป็นล่ามเนี่ย เขาได้มีโอกาสพาเจอรี่หยางเจ้าของ Yahoo เว็บไซต์ที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาณขณะนั้นไปนำเที่ยวมาก่อน ซึ่งเขาก็ได้ถ่ายรูปคู่กันไว้เยอะเลยครับ เขาจึงใช้วิธีการควักไอ้รูปถ่ายคู่กับเจอรี่เนี่ยแหละ มาโชว์ให้นักลงทุนดู แล้วก็พูดในทำนองว่า อั๊วกับเจอรี่เนี่ยซี้กัน เดี๋ยวเจอรี่เขาก็มาช่วยอั๊ว ปรากฏว่ามันก็ work มากเลยครับ แหมก็ถ้าระดับเจ้าของ Yahoo มาช่วยแล้วเนี่ยมันก็ต้องสำเร็จแน่นอนใช่ไหมครับ เขาจึงได้รับเงินลงทุนมามากพอที่จะสร้างเว็บไซต์ alibaba ได้จนสำเร็จ และพอเว็บไซต์เปิดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเว็บไซต์มันแทบจะระเบิดไปเลยครับ เหล่าพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็โรงงานผลิตต่างนำสินค้ามาลงขายกันเป็นจำนวนมาก คนทั้งโลกแห่กันมาซื้อขายกับชาวจีนกันเป็นพันล้านคน alibaba เติบโตอย่างก้าวกระโดดอย่างบ้าคลั่งแบบหยุดไม่อยู่ มันถึงขนาดที่เว็บไซต์ยักษ์ใหญ่จากอเมริกาอย่าง eBay พยายามจะทำตามก็ยังไม่สามารถต่อกรกับแจ็คหม่าได้ จนต้องยกธงขาวถอยทัพกลับอเมริกาแพ้อย่างหลุดลุ่ย แจ็คหม่าร่ำรวยขึ้นอย่างมหาศาล ทะยานแบบหยุดไม่อยู่ หลังจากนั้นเขาก็ได้ขยายธุรกิจออกไปอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเถาเป่า อาลีเพย์ เหวยโบ และอื่นๆอีกมากมาย จากชายที่ไม่มีใครรับเข้าทำงาน แต่ในวันนี้เขาได้กลายเป็นมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในเอเชีย